ดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องอ๋อฝนกสิลัดทางรถก็หันได้มาอยู่ สมบัติก็แห้งหลายเอาเครื่องอยู่เฮือนมาเฮ็ดแล้วบัดนี้มัน มันบ่โอเคพี่น้องมันบ่สู้มือหันก็เลยเอากลับคืนนะคะ นั่งรอรถเมล์จากแจ้งแจ้งมืดเขามืดเขา เมื่อไรจะมา ตายแล้วฝนสิบ่ตกลัดทางบ่บัดนี้พี่น้องเอ๋ย มืดอื้อหืออยู่ มาซะแม่มาซะแม่ บ่รอดบ่รอดบ่รอดลงรถแล้วฝนตกลิ้นพี่น้อง โฮมก็อยู่ทางหลังของกระทับอยู่บ่คนละ ตากฝนไปโลด ตายตายตายจะมาตกทำไมล่ะตอนนี้รอให้ตรูเข้าบ้านก่อนก็ไม่ได้นะ ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว ติ้งเหงาติ้งเหงาฝนตกลิ้น เด้อวันนี้มื้ออื่นมันหยุด จะนอนให้ฉ่ำ วันศุกร์ มืดครื้อนะคะมืดครื้อเลย มื้ออื่นวันหยุดบัดนี้ว่าเอ้ยบรรยากาศจังซี่ได้อเด้อมื้ออื่นนะพี่น้อง มันตกเบิดมือมืดคลือเลยเด้อ จะได้นอนห่มผ้า มุดอยู่ใต้ที่นอนเนาะ มุดอยู่ที่นอนว่ามันใต้ มุดอยู่ที่นอนแล้วก็ ห่มผ้า เปิด YouTube เบิ่งบัดนี้เว้ยสุดยอด และความสุข ความใฝ่ฝันของคนเฮ็ดงาน พอหอดวันหยุดนี่หาวหาว เพราะว่าไผแล้วนะพี่น้อง หน้าผากข่อยเปียกหมดละฝนลิ้น ตกแม่แม่ใส่หน้าผากจะฟ้าวแห้งนะอย่าฟ้าวแห้งเธอสิหอดบ้านละ ไปเบิ่งพ่อใหญ่ ทำอะไรให้กินวันนี้ ทุกวันศุกร์ วันเสาร์ต้องกินอาหารฝรั่งกระด้างนะคะ มาลุ้นกัน นางคือสิ กึมละมั้งถ้าเมียโดนหลาย หอบ หอบค่ะหอบเป็นอีบ้าหอบฟางหอบ หายใจบ่ยิ้ม ยางไม่ไหล ถึงแล้วถึงแล้ว ตกโลดบัดนี้ตกโลดนี่มนตกบัง <laughs> เนาะพี่น้อง ตกโลดมึงอยากตก ป๊าด คือบรรยากาศแต่ละนางตากฝน เอากุญแจเปิดขึ้นบ้านก่อนพี่น้อง นะจ๊ะนะจ๊ะ เอาคือเปิดประตูให้แน่ เอา เฮ้ย เชนะเชนะ แรงนะ อ๋อ ยกวัตตาฝนนะ บูเซ ของมาแรงนะ อ๋อโอเคบอลายก ดูชาลีเตน โอ้ลูกตา
Ja, allting färdigt. Jag har inte värme.
ว่าเบอร์น่ะ
Ja.
อ๋อคันทอเอ็น vi har köpt du har köpt mycket.
Ja.
Jag söker på det.
Ja, det kommer det. Här.
โอเค เมื่อนี้กิน หมูทอดกับมันฝรั่ง ผัดเนย พระ อัน ถามว่าสิเอาถั่วต้มบ่เอาก็เอาตามใจนาง นางเฮ็ดไว้ให้คนละสองตอน เดี๋ยวไปหน่อยเปลี่ยนผ้าอาบน้ำแล้วจะได้มากินนะคะ เสร็จแล้วจ้ะแม่น้อยบ่กินซอสนะคะ น่ากินไหมจ๊ะน่ากินไหม ก็โออยู่นะบักถั่วต้มค่ะถั่วต้ม Har du fixat salt i böna eller de klart? อ๋อโอเค มื้อนี้ก็จะสเกินแน่บัดค่อยขึ้นบ้านพัดฟ้าแจ้งตะขาทิมหมอ
Not see. Nej.
อ๋อเสียแม่นยอโฟกา Har du ta salt i eller inte?
Ja.
Salt.
Salt. Ja, lite.
อ๋อเดี๋ยวว่าบรอ โอ้ยมันตกหน่อยๆเห็นน้ำในถนนบ่ ตกใส่แม่มื้อแรงสินอนแสบๆแน่บัดนี้ Prata om regna lite nu. Varför inte komma jättemycket, det är okej. โอ้ยกินกันเด้อบาดนี้เด้อเดี๋ยวสิ ซีม
Här öl.
แน่ พอกินเบียร์กินเบียร์แล้วก็กินข้าวบ่ได้ มา มาเด้อ
Ja. Så kasta lite, kasta lite skräp på.
โอ้ย มันจะกิน เอองั้น
Flaskor.
Nästan.
Glas.
อืม
Ja, jävla mycket. Och plast.
อืม
Va?
Gott. Det är lite. Vanligt. Gott. Inga salt. Det är okej. ขอยันแต่เข้มซิมก่อน
Visst inte.
อืม
Nej, jag har ingen salt här.
อืม Mm, det är jättebra.
Lite kryddor men ingen salt.
Mm. Potatis är okej. Vanligt.
Ja.
มันฝรั่งกับบ่เค็มมันบ่มากินเค็มบ่ใหญ่เรากินเค็ม เดี๋ยว เพิ่นว่าเมียฟังว่าเพิ่นไป โบสถ์เอาดอกไม้ไปให้ พ่อวันเกิดพ่อ แล้วก็ทิ้งขยะหน่อยนึง แล้วก็ไปซื้อของ
Va?
Hur mycket pappa gammal i år? Hundra.
Ja, vänta.
Sju, sju, och så tretton, etthundratretton.
ร้อยสิบสามปีคันอยู่
Men han är dead. Long time.
Hur gammal han död? Nittio?
Nej. sjuttionio.
อืม เป็น ตายตอน
Skulle, skulle fylla åttio i augusti. Och han dog i april.
อือฮะ ตายเจ็ดสิบเก้า ฉันอยู่กับสี่ร้อยสิบสามปี มา
Samma dag. Samma dag som Torgny skrev på papperna och köpte kåken den här.
เนาะฮะ
Samma dag, visst trettioett augusti.
อืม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  Han har köpt det
Sam, samma dag som
han köpa hus
pappa, pappa,
död.
nej inte död, men skulle ha fyllt hundra.
อ๋อ
Så det var, jag tror det var det de sa. Jag kommer fan inte ihåg. You want to have saltgurka?
Nej. Jag vill inte, det räcker för mig.
Mm.
Jag går bara. ถามสิเอาแตงกวาดองบ่บ่เอา
Ja. Jag har nära liksom.
นะ เดี๋ยวก่อน โกน
Skål.
ไปนครพนมเด้อพี่น้องกันแฟนคลับแซวว่ามีแต่ไปสกลสกลคือบ่ไปนครพนมแน่ <laughs> เราบ่เลยไตฟิล์มมา เพื่อชวนสังทิตฟิล์มมา Hela tiden när vi dricka skål skål. <laughs> Skål det till exempel som Gävle län i thailändska i Thailand.
Mm.
Skål, skål, det namn på länet i thailändska det är som vi säger Gävle så det samma vi sa ศรีสะเกษ så det men สกลสกลdet som uh, som vi sa till exempel som ศรีสะเกษ också namn.
Mm. Ja.
แล้วก็สิอธิบายยังไงชื่อจังหวัดหั่น
Jag vet inte vad du menar.
อ๋อ inga fara ก็เริ่มบ่บ่เข้าใจก็บ่ต้องเข้าใจลืมไปโลด Idag jag ser Big Man
Jaha.
köpa alkohol i morse
Mhm.
i system.
Ja, ja.
Så vem, vem som jag kommer ihåg han stannar som vid kassan. Jag ser ju nu. Mm. Inte säkert men åh, Big Man. Köpa alkohol. พ่อใหญ่อ้วนหน้าบ้าน
Ja.
ซื้อเหล้ามื้อเช้ามาหน่อยลงรถเมล์แล้วมันน่ะก็เลยถ่ายคลิปแถวร้านขายเหล้าได้เห็นร่างกายมันมันชอบป้าเออหลบนอนทิ้งดิกเกอร์เนี่ย
Mm.
Jag ser han har plockat i påse.
Jo, stämt också.
Nej, jag inte borta som mitt emot Mulligan. Jag går ut från bussen som hem på affärerna. Jag köper macka. Nej, inte macka, fika till kaffe.
Ja.
เห็นยกอีกโอน
Ja.
นครพนมพี่น้องคุณถามว่าเจ้าคือเห็น เห็นโต๊ะขับไปลงมันฝ่ายรถเมล์อยู่แถวๆหลังเราเนาะมัน Igår vad hette han? Jonas Jonas som plocka kompis.
Jonas.
Mm. Komma med tre barn. Äta sushi i restaurang.
Jaha.
Första jag kommer ihåg han inte. Men jag kommer ihåg han låter.
Nähä.
Mm. Det låter som jag känner var någonstans jag tänker. Hon står fram med som upp uh, i kassarna. Titta. Sen kolla vad andra flicka komma igen. Åh, Jonas. Sen jag titta upp. Åh, Jonas.
Ja.
Vuxen alla.
Mm.
Barn.
En viss lady.
กินเยอะอย่างนั้น
Va?
Jonas bor ensam.
Si.
Jonas och barn
Ja.
bara.
Ja.
De kunde länge, många år.
Jaha.
Mm.
Vad är det? Vad är si?
Jag vet inte.
Nähä.
Jag ser inte henne mer.
บอกเพิ่นฟังว่า เจอหมู่ลูกชายเพิ่นมากับลูกสองคน แต่ว่าลูกนั้นเป็น เป็นลูกของรุ่นน้องไม่ใช่น้อยแหละเขาเจ้าเลิกกันแล้ว คนชัยภูมิบ่กันจำบ่ผิด เด็กน้อยคนน้องแม่มันน่ะ ลูกสาวใหญ่แล้วจำได้แต่หลานจำพ่อบ่ได้กูเคยเห็นเด็กน้อยสองคนอยู่ไสเนาะ ก็มายืนอยู่หน้า หน้าหมองสั่งอาหารซูชิไทยไม่น้อยน่ะ แนมไปแนมมาอ้าวจำไม่ได้น้อยได้มัน คืองูเกิดอีน้องกิ๊ก เนี่ยมันขึ้นมาเอ้าพอมันจะเหรอ Första barn äta sushi. Jonas äta hamburgare.
Ja.
Och andra barn äta kebab-tallrik.
Ja. Som Jonas. Jonas. Ät bara hamburgare och köttbullar.
Jaså?
Och falukorv.
เพิ่นว่าอันผู้ชายคนนี้น่ะกินแต่แฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็ลูกชิ้นฝรั่งแล้วก็
Han är, o,
หมูยอฝรั่ง
han är oduglig att äta.
Men jag fixar mat det lite lite extra. เมื่อวานนี้แม่น้อยเฮ็ดให้แบบพิเศษเนาะ โอน
Skål.
สั่งอาหารนำแม่น้อยนั่น ลูกสาวใหญ่กินชูชิ พ่อน่ะกินแฮมเบอร์เกอร์ แม่น้อยเป็นคนคิดเงินทั้งสองกระป๋องแต่ว่าอีกกระป๋องหนึ่งนั่นเป็นเคบับไปกินร้านข้างๆแม่น้อยแม่น้อยบ่ได้คิดเงินตรงนั้น แต่ว่าแม่น้อยเฮ็ดให้แบบพิเศษเลยให้หลานอิ่ม เฮ็ดแบบพิเศษให้พ่อมันอิ่มพร้อม Hon sa det jättegod, jättegod. Hon äh, första barn. Som äter sushi. Åh, men det går jättegod bara. Hon sa. Hon sa, när du hungrig kom till mig. Jag ska göra för du med och fin mat. Hon sa, ja, men måste sa pappa. Pengar, pengar. Jonas choklad. มันกินแล้วมันก็เลยยางมาบอกแม่น้อยว่าป้าขอบคุณมากนะคะบอกละบอกไทยได้ ป้าขอบคุณมากนะคะซูชิอร่อยมาก
Ja.
แม่น้อยหน่อยได้ว่าคันอยากกินนะมาหาป้าเด้อป้าจะให้กินแซ่บๆเพราะแม่น้อยเป็นคนเห็นมาเมื่อวาน ทั้งทั้งทำหมดเลยพอมัน เพิ่นเรียกว่าได้อยู่แต่ว่าฉันต้องขอเงินพอกันนะ พอมันเลยหัวเพิ่น หมู่ลูกชายเพิ่นใหญ่หมู่สนิทกันก็คือ เพิ่นฮู้หมดว่าเขากินหยังได้แน่บ่กินอิหยังแน่ เพราะว่าเคยมากินข้าวบ้านพ่อใหญ่นะเขากินได้เป็นบางอย่าง Idag jag äter sushi. Men jag inte gjort kväll.
Nej.
Jag tar sina bo. Komma. Gjort sushi för mig. Jag vill äta sushi. Men jag tar sushi tempura. Som har kung inne men måste frisera först. Ja, varför? Du kan inte göra så. Nej, du gör så. Jag ska ta filma. Jo, du kan göra och ta filma så. Nej, du måste laga för mig. När du vill äta thaimat, du saน้อยความอ่ะ Det är samma sak, han sägerฉันทันซอโอเค Vänta, som kan göra för det. Är det jag okej eller nej? Ja, okej. บอกพื้นมื้อนี้ว่ากินก็สิกินหยังกินไปกินมาเนาะก็เลยกินชูชิ Berätta thai för de förstår så jag har ta filmer. Skål! นครพนม ขอนแก่นสารคามเด้อพี่น้องเลยบอกกันพอไงชูชิมาเฮ็ดชูชิให้กินเพิ่นได้ว่าเธอก็เฮ็ดเป็นมันยังเธอก็เบิดบอเธอต้องเฮ็ดให้ฉันกินว่าแล้วเธออยากกินอาหารไทยฉันให้เธอเฮ็ดเองเธอยังบ่เฮ็ดเลยเธอยังมาใส่ฉันว่าซั่น